สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เศษนะครับเราก็จะได้ชมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สำคัญ การชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับหรือเมื่อก่อนเราเรียกว่าชุดบูลล็อกเนี่ย ในการสร้างนะครับการรวมทีมการดูแล ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยท่าน ประธานเนวินชิดชอบนะครับได้มอบหมายให้คุณชนชนกนะครับชิดชอบผู้จัดการทีม รับหน้าที่ดูแลทีมชาติไทยชุดนี้นะครับอย่างใกล้ชิด โดยมีโค้ชนะครับชาวบราซิล เอเมอร์สันเปเรราเป็นโค้ช เฮดโค้ชนะครับสำหรับทีมชุดนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจคือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ทีมนี้นะครับ มีนักเตะ ที่ เป็นลูกครึ่งนะครับ สองสาม คนได้แก่ลูคัสฟิลิปเทเลลนะครับ จากสโมสรบอสตันยูไนเต็ด แล้วก็ คีแลนธนดรไรอันนะครับ จากสโมสรพอร์ตเวล เอฟ ซี ตอนนี้สังกัดบุรีรัมย์แล้วครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับก็คือโจนานาธานรูโชนี่นะครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทั้งสามคนเนี่ยเป็นนักเตะลูกครึ่งที่เราจะได้เห็นนะครับเพราะว่าร่วมทีมกัน มาในระยะพอสมควรนะครับ เมื่อตอน หกเดือนที่แล้วเนี่ยก็สามารถ ไปชนะทีมชาติอินโดนีเซียถึงในบ้านได้ในนัดอุ่นเครื่องสองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เสมอทีมชั้นนำของเอเชีย นะครับอย่างอุซเบกิสถานมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็ยังมีนักเตะนะครับฝีเท้าจัดจ้าน นะครับ หลายคนนะฮะก็ทั้งโชติกะเหมือนตานะครับนักเตะ ที่เป็น น้องชายคนเล็กนะครับ ใน ตระกูลนักเตะไทยในยุคนี้ก็คือสุพนัทเหมือนตาแล้วก็สุประโชคสารชาติครับพี่ชายใหญ่ กับพี่ชายรอง โชติกะเหมือนตาก็อยู่ในทีมชุดนี้นะครับ ก็มี หลายๆคนครับธนกิจโชติเมืองปักเนี่ยก็คือดาวเด่นเลยครับ ที่เมื่อแม้ว่าจะอายุน้อย นะฮะเขาสังกัดสโมสรบุรีรัมย์เขาเป็นคนยิงประตูอุซเบกิสถานในนัดเสมอกันด้วยครับ น้องคนนี้เด็กคนนี้เนี่ยธนกฤตนี่ไม่ธรรมดาครับอายุน้อยแต่ว่าฝีเท้าเนี่ยเทียบเคียงได้กับรุ่นใหญ่เลยครับ ก็จึงเป็นกำลังหลักนะครับของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ชุดนี้ ที่จะไปลงทำการแข่งขันที่ประเทศ อินโดนีเซียนะครับ แมตช์แรกนะครับวันที่สิบเก้าเนี่ยเราจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็แมตช์ที่สองเนี่ย เราจะพบกับ ทีมชาติ บรูไนนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง เวลาบ่ายสามโมงครับ แล้วก็แมตช์ที่สามวันที่ ยี่สิบห้า เวลาบ่ายสามโมงซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายในรอบแรกเนี่ยเราจะพบกับทีมชาติมาเลเซียครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับหลายคนก็วิตกกังวลนะฮะมีคำถามมีคอมเมนต์มาเกี่ยวกับเรื่องว่า เอ๊ะทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยรวมกันทีมกันนานแล้วก็จริงนะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนโค้ชบ่อยเหลือเกิน ซึ่งโค้ชคนแรกก็เป็นโค้ชชาวเซอร์เบีย ต่อมาก็เป็นชาวญี่ปุ่นอีกสองคนและสุดท้ายก็เป็นโค้ชชาวบราซิล มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบทีมแล้วก็ เด็กๆหรือว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถปรับตัวเข้ากับโค้ชที่เปลี่ยนบ่อยๆแบบนี้ได้หรือเปล่ามันจะกระทบกับทีมไหม เป็นคำถามที่ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับ ตัวผมเองนะถ้าจะให้มองในมุมมุมมองที่ดีเพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเราทุกคนก็ไม่มีใครทราบครับว่า สภาวะทีมเป็นอย่างไรบ้างแต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่เราเชื่อใจได้ก็คือทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ อยู่ภายใต้การดูแลของสโมสรขนาดใหญ่ของประเทศไทย โดย สโมสรบุรีรัมย์เนี่ยเป็นสโมสรที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง แล้วก็ทางท่านประธานสโมสรก็มีชื่อเสียงทางด้านการดูแลนักเตะ อย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็มีวิสัยทัศน์ค่อนข้างจะ ไกลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการมองเกมเกี่ยวกับการปรับปรุงทีมเกี่ยวกับการทำทีมต่างๆเนี่ยเหตุผลในการเปลี่ยนโค้ชนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนมาจาก ยูกิริชาร์ดเนี่ยมาเป็น เอเมอร์สันเปเรราโค้ชชาวบราซิลเนี่ย ก็คงมีการเปลี่ยนเทคนิคนะครับในการที่จะเล่นเพราะว่าในระหว่างที่เก็บตัวมา ห้าหก เดือนเนี่ย มีการเปลี่ยนโค้ชก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องว่าเพื่อสร้างศักยภาพ ให้กับนักเตะเพื่อปรับทีมนะฮะวิธีการเล่นให้มันเข้าที่เข้าทางมากที่สุดให้มันดีที่สุดให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพราะว่าโดยจุดประสงค์หลักของทีมนี้นะครับ ท่านประธานเนวินชิดชอบนะครับได้มีความตั้งใจ นะครับที่จะพัฒนานักเตะทั้งร่างกายและจิตใจนะครับทีมนี้เอาจริงเอาจังมากในการรวมทีม โดยคัดเลือกมาจากนักเตะถึง สองพัน คนนะครับในเข้ามาในทีมนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะจาก โรงเรียนกีฬาต่างๆนักเตะจากการคัดเลือกเหล่านี้นะครับ ผ่านเข้ามาเพื่อที่จะรวมทีมเป็นทีมที่ทางบุรีรัมย์เนี่ยจะสร้างให้มีร่างกายจิตใจที่แข็งแกร่ง นะครับ ประกอบด้วยเทคนิคการเล่นที่ อยู่ในระดับสากลนะครับแล้วก็ จะเรียกศรัทธานะครับเรียกบรรยากาศที่ดีในแฟนบอลไทยกลับมาคือจะให้ทีมนี้เป็นทีมที่ประทับใจ นะครับความตั้งใจคือจะให้ทีม ยู ยี่สิบ ทีมนี้ให้ประทับใจแฟนบอลไทยทุกคน แล้วก็จุดมุ่งหมายต่อไปคือการไล่ตาม ทีมชั้นนำของเอเชียเพื่อนเรานะครับในเอเชียตะวันออกอย่างเกาหลีและญี่ปุ่นให้ทันให้ได้ นี่เป็นจุดหมายไม่ธรรมดานะครับ ที่ท่านประธานเนวินวางไว้ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือมีความสม่ำเสมอไม่มีหย่อนครับทีมนี้เป็นทีมที่เน้นระเบียบวินัยเพราะว่าแคมป์ของบุรีรัมย์เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องระเบียบวินัย ความสม่ำเสมอความถี่ถ้วนต่างๆเนี่ย ในการดูแลนักเตะเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นทำให้เรารู้สึกว่าทีมนี้เนี่ยเขาเก็บตัวกันจริงๆ แล้วเขามีศักยภาพแน่นอนครับการคัดเลือกมาจากคนหลายพันคนขนาดนี้ แล้วก็นักเตะลงอุ่นเครื่องก็สามารถเอาชนะทีมที่เขาบอกว่าเขาเก่งได้อย่างอินโดเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งไปชนะเขาถึงบ้านเลย และยังสามารถเสมอทีมอย่างอุซเบกิสถานได้ นะครับในการอุ่นเครื่องแล้วก็ล่าสุดนะครับวันที่ห้าเนี่ยก็สามารถเสมอ ทีมนะครับในไทยลีกสองอย่างศรีสะเกษยูไนเต็ดได้นะครับ ดังนั้นทีมนี้นะครับ เราจะได้เห็นชัดตาแน่นอนครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบสองแล้วก็วันที่ยี่สิบห้ามากไปเลยครับเดือนนี้ เหลือเวลาอีกประมาณอาทิตย์เศษอาทิตย์นิดเดียวเนี่ย วันที่สิบเก้าก็แมตช์แรกแล้วครับ เราจะได้แข่งทุ่มครึ่งเฉพาะแมตช์แรกเท่านั้นเอง ที่เหลือแมตช์ที่สองแมตช์ที่สามเราจะแข่งเวลาบ่ายสามโมงเย็น นะครับส่วนช่องถ่ายทอดสดเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งถ่ายทอดสดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่ามาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำได้มีเจตนารมณ์อย่างชัดเจน นะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยประกาศออกมาแล้วครับว่า นักเตะไทยไม่ว่าจะชุดใดก็ตามในทุกทัวร์นาเมนต์เนี่ย จะมีการถ่ายทอดสดให้กับแฟนบอลได้ชมแน่นอนเพราะว่าเป็นการส่งเสริม นะครับกีฬาฟุตบอลให้ประชาชนทั่วไปแล้วก็แฟนบอลทุกท่านได้มีโอกาสสัมผัสกับเกมในทุกระดับของทีมชาติไทย อันนี้เป็นประโยชน์และเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ ผมขอปรบมือให้เลยในยุคนี้เนี่ยผมรู้สึกมีความสุขที่เราจะได้ชมเกมของทีมชาติไทยช้างศึกทุกรุ่นในทุกทัวร์นาเมนต์โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญพอสมควรในการเตรียมการนะครับที่จะไปแข่งขันในระดับเอเชียและระดับโลกต่อไป ซึ่งทีมนี้เนี่ยมีเป้าหมายไปชิงแชมป์โลกนะครับ ทีม ยู ยี่สิบ ชุดนี้เนี่ย มีเป้าหมายถึงระดับโลกเลย คือท่านเนวินท่านทำท่านคงไม่ทำเล่นแหละของจริงอยู่แล้วครับ แล้วก็การทุ่มเทครั้งนี้เนี่ยผมไม่ใช้คำว่าทีมนี้แกร่งแน่นอนครับ ดูจาก list รายชื่อนะ นักเตะแต่ละคนแต่ละคนแล้วดูจากผลงาน ที่สามารถไปต่อกรกับทีมระดับเอเชีย และนะครับทีมชาติอินโดนีเซียเองเนี่ยก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับเขาอยากจะเจอทีมชาติไทยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมชุดใหญ่ของเขานะครับ ที่เขามีนักเตะ เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เนี่ยอยู่แทบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเตะเขาในทีมนะครับเขาอยากจะพิสูจน์ฝีมืออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยมากเหลือเกิน ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันในช่วง ถ้าจะว่างจริงๆนะ FIFA Day ของทีมชาติไทยชุดใหญ่จริงๆเนี่ย ในเดือน กันยายนเนี่ย มีทีมแล้วครับแต่ยังไม่เป็นที่เปิดเผย มีทีมแล้วครับ ได้ยินข่าวไว้ว่าอาจจะเป็นทีม ranking ต่ำกว่าเราหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าเปิดเผยชื่อมาน่าจะเป็นที่ถูกใจของแฟนบอลไทยแน่นอน นะครับผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นอินโดหรือไม่นะนัดเหย้านัดเยือนเนี่ย ฟีฟ่าเดย์เดือนกันยาเนี่ยหรือไม่งั้นในเดือนพฤศจิกาก็ยังมีมีฟีฟ่าเดย์อีกครับ นะครับยังมีอีก ถ้าเกิดปรารถนาอยากเจอทีมชาติไทยผมคิดว่าได้เจอน่าจะได้เจอนะ ไม่กันยาก็พฤศจิกาเนี่ยแฟนบอลรอรอชมได้เลยครับ ซึ่งถ้าให้ผมมองเกมนะ คือถ้าจะให้กลัวกลัวอินโดนีเซียเนี่ยกลัวไหมนะครับทีมชาติไทยเราไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วครับสำหรับช้างศึก แต่สำหรับอินโดนีเซียเนี่ยเขาประเมินในลักษณะที่เขาแข่งขันกับเวียดนามไงครับ เขาสามารถถล่มเอาชนะเวียดนามมาได้ติดต่อกันหลายแมตช์ และเขาก็มีความมั่นใจในการเข้ารอบฟุตบอลโลกด้วย มันทำให้เขาเกิดความฮึกเหิมนะครับในขณะที่ผลงานที่เขาแข่งขันมาเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าดีเด่นมากมายเพราะว่าในทัวร์นาเมนต์ นะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในรุ่นใหญ่เนี่ยนะฮะ เมื่อตอนต้นปีเนี่ยเขาก็ตกรอบมาครับผลงานก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับแล้วก็ในการคัดเลือกฟุตบอลโลกเองเนี่ยเขาก็อยู่ร่วมสายกับทีมในย่านอาเซียนถึงสองทีม ทำให้เขาได้แข่งขันกับทีมในย่านอาเซียนของเราเป็นส่วนใหญ่โอกาสที่เขาจะไปพบกับทีมในระดับเอเชียเนี่ยแทบจะไม่มีเลยมีน้อยครับมีบ้างในในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน และการคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับเข้ารอบแปดสิบแปดทีมเนี่ยมันจะเป็นบทพิสูจน์สำหรับทีมอินโดนีเซียชุดนี้ว่า เขาแกร่งจริงหรือเปล่านะครับเขาน่ากลัวจริงไหม นะครับก็เห็นตัวผู้เล่นหลายคนก็คิดว่าน่ากลัวนะครับแต่สำหรับผมนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถนะทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราโดยมาซาดะอิชิเนี่ย เราสามารถ นะครับชนะทีมอย่างคีร์กิสถานมาได้ เสมอโอมานแล้วก็เสมอซาอุดิอาระเบียมาได้ และเรายังสามารถไปเสมอเกาหลีถึงในบ้านได้ นะครับ เสมอจีนถึงในบ้านได้ผมก็ไม่เห็นเหตุผลที่เราจะกลัวอินโดนีเซีย และผมคิดว่านะโดยแท็กติกโดยวิธีการเล่นเนี่ย ถ้าเจอกันจริงๆเนี่ยผมคิดว่า ผมคิดว่าไทยจะจะมีโอกาสดีกว่าอินโดนีเซียด้วยซ้ำไป ก็ดีครับให้อุ่นเครื่องได้ก็ดีครับผมก็อยากจะเห็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ ของเราเนี่ยเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียเหมือนกัน แต่ด้วยความพร้อมนะทุกวันนี้เขายังอยากจะท้าแข่งกับเราอยู่ทั้งๆที่เขาเข้ารอบไปแล้วเขามีทัวร์นาเมนต์แข่งขันในรอบ สิบแปดทีมสุดท้ายในคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับเขาปรารถนาเราก็ควรจะจัดให้ครับ แต่ว่าทีมทีมตัวผู้เล่นเขาอาจจะพร้อมกว่าเรามากกว่าเราเพราะว่าฟีฟ่าเดย์เนี่ย เราไม่แน่ใจว่านักเตะของไทยเราที่ค้าแข่งอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือยุโรปเนี่ย จะสามารถกลับมารวมทีมได้ full team เหมือนตอนช่วงแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับ เราต้องดูอีกทีหนึ่งแต่สำหรับ นะครับฟุตบอลถ้วยคิงคัพในเดือนตุลาคมต้นเดือนเนี่ย นะครับน่าจะ full team นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีกระแสข่าวคราวเราจะได้นักเตะอย่างจูดเบลอีริคคาวเนี่ยมาร่วมทีมด้วย ตรงนี้เราก็รอดูการ confirm อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามาก็น่าจะดีครับ น่าจะมีการเสริมทัพเพราะว่าจูดเบลก็เป็นศูนย์หน้าก็น่าจะมาสร้างสีสันให้กับทีมชาติไทยเราได้ และตอนนี้นะครับฟอร์มการเล่นนะครับของ ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะ ก็ต่อเนื่องอยู่ครับ อยู่ที่ลีกยุโรปแล้วก็ มิเคลสันเองนิโคลัสมิเคลสันก็ได้ลง เล่นแล้วนะครับหลังจากที่ได้มีอาการบาดเจ็บ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเรานะครับส่วนเจ้า เช็คสุภโชคสารชาติก็ได้ลงตัวจริงให้กับซัปโปโรมาตลอดถึงแม้ว่าผลงานของสโมสร ที่เช็คสังกัดอาจจะไม่ค่อยดีนักแต่อย่างน้อยฮะก็เช็คเองก็ได้สัมผัสเกมเป็นตัวจริงแล้วก็เป็นตัวหลักของทีม ทำให้เช็คได้มีโอกาสได้ลงเล่นในลีก ระดับมาตรฐานในเจลีกอย่างต่อเนื่อง อันนี้เราต้องรอดูอีกทีครับว่าสภาพ การปรับหน้าตาทีมจะเป็นอย่างไรผมคิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ เราจะได้เห็นเกมดีๆแน่นอน ส่วนในอีกสิบไม่ถึงสิบวันเนี่ยนะครับเก้าวันสิบวันเนี่ย วันนี้วันที่เก้านะครับกรกฎาคมวันที่สิบเก้าอีกสิบวันครับเราจะได้เห็นเกมแรกนะครับระหว่างไทยกับสิงคโปร์นะครับ ที่ ในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ อาเซียนรุ่น ยู สิบเก้า ปีนะครับเป็นแมตช์แรก ที่อินโดนีเซียนะเราจะได้เห็นฟอร์มนะครับของธนกิจโชติเมืองปักได้เห็นฟอร์มของนักเตะหลายๆคนในรุ่น ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทีมนี้เป็นอย่างไรบ้างในการปลุกปั้นนะครับของทางบุรีรัมย์เป็นอย่างไรบ้างตัวนี้ผมคิดว่าเราจะเห็นมิติใหม่แน่นอนครับเพราะว่าการเล่นของบุรีรัมย์เนี่ย ไม่ ไม่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะเท่าที่ผมดูบอลบุรีรัมย์มาเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ตลอด แน่นอนครับไม่ไม่อ่อนแอแน่นอนครับทีมนี้ครับเป็นทีมที่เข้มแข็ง และเมื่อทางบุรีรัมย์ประกาศมาแล้วว่าจะมุ่งไปสู่ ในการเข้าไปฟุตบอลโลก และก็จะสร้างศรัทธากลับคืนมาให้กับทีมชาติไทย และที่สำคัญคือประกาศแล้วครับว่าทีมนี้แหละ นะครับในการสร้างทีมลักษณะนี้ จะเป็นการไล่หลังทีมชาติชั้นนำของเอเชียอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีเราก็ลองติดตามดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนครับ การประกาศการพูดนะครับของสโมสรยักษ์ใหญ่ของไทยครั้งนี้ไม่เป็นการพูดเล่นแน่นอนเอาจริงเอาจังแน่นอน เรานะครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยขอให้กำลังใจนะครับกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ชุดนี้ซึ่งจะเป็นความหวังในฟุตบอลโลก ในครั้งถัดไปนะครับที่เรามุ่งหวังไว้ นะครับหลังจากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่อเมริกา สองพันสามสิบ ทีมชุดนี้น่าจะได้เป็นตัวหลักนะครับส่วนหนึ่งของทีมชาติไทย ที่จะลุ้นไปบอลโลกปี สองพันสามสิบ แน่นอนครับ